ถนนออกจาก สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าเมืองนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับผมทุกคน ครับถนนหนทางสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง คนละเรื่องคนละราวกับ สนามบินเตโช ที่ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ ณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ ชั้น 4 สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 2พอดีพอดีนะครับผม นี่นะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ ชั้น 4 นะครับ ดูครับนักท่องเที่ยว มาใช้บริการที่สนามบินแห่งนี้เยอะมากนะครับ ในแต่ละวันครับ เปรียบเทียบระหว่าง สนามบินเตโชเนาะทุกคน สนามบินเตโชหรือว่า วัดเตโชวิเวการามครับ ผมขอโทษนะครับ สนามบินเตโชที่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ นี่คือรถสัญจรที่ เข้ามาใช้บริการหรือว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการในสนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับ ในแต่ละวันมาเยอะมากครับผม แล้วประเทศเพื่อนบ้านเขาบอกว่า เขาจะทำสนามบินเตโช ให้เป็นเหมือนสนามบินสุวรรณภูมิแห่งที่ 2 เป็นไปได้ไหมครับทุกคน นี่ขนาด ชั้น 4 เนาะทุกคน ขนาดชั้น 4 รถยังเยอะขนาดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู ลานจอดรถ 2 ตึกนะครับ 2 อาคาร ลานจอดรถ 2 ตึกนะครับ จะมีรถ เยอะมากน้อยเพียงใดนะครับ เปรียบเสมือนเปรียบเทียบระหว่างสนามบินเตโชเนาะ ผมคิดว่าสนามบินเตโชนี้ไม่สามารถที่จะ สร้างไม่สามารถที่จะทำให้เป็นสุวรรณภูมิแห่งที่ 2 หรือว่าเขาจะ ยกระดับให้เทียบเท่ากับสนามบิน สุวรรณภูมิของเรา คิดว่า อีกนานครับ แม้กระทั่งว่า 50 ปียังต้องใช้หนี้ กลุ่มทุนชาวจีนหรือกลุ่มทุนประเทศจีนอยู่เลยนะครับ ดูครับ บรรยากาศของสนามบินรอบข้าง อันนี้คือถนนออกจาก สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อที่จะมุ่งหน้าเข้าเมืองนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับผมทุกคน ครับถนนหนทางสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริการนะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง คนละเรื่องคนละราวกับ สนามบินเตโช ที่ ประเทศเพื่อนบ้านณปัจจุบันนี้นะครับ3เลนซ้ายนะครับจะมุ่งหน้าออกเข้าเมืองนะครับหรือจะมุ่งหน้าไปทางพัทยาหรือก็แล้วแต่ พวกเราจะดีไซน์นะครับแต่ว่าผมจะเข้าไปทาง อาคารลานจอดรถนะครับผม อาคารผู้โดยสารลานจอดโรงแรมไฮแอทเรเจนซี่นะครับอาคารสำนักงานนะครับ2เลนขวานะครับจะสามารถวนไปทาง อาคารผู้โดยสารนะครับ2เลนซ้ายจะวนไปทางอาคารลานจอดหรือว่าไปสำนักงานนู่นนี่นั่นนะครับ นี่คือความสวยงามนี่คือความยิ่งใหญ่ของสนามบินสุวรรณภูมินะครับทุกคน ส่วน2เลนซ้าย สามารถไปทางอาคารสำนักงานนะครับ ไปทางโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่นะครับนี่ครับในสนามบินสุวรรณภูมิยังมีโรงแรม5ดาว บริการนักท่องเที่ยวหรือบริการคน นักท่องเที่ยวที่เดินทางนะครับ2เลนนี้นะครับสามารถไปทางอาคารลานจอดรถ นะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน แล้วสนามบินเตโชจะ เอาอะไรมาเปรียบเอาอะไรมาเทียบเท่าสนามบินสุวรรณภูมิครับผม ด้านขวามือของเรานะครับจะเป็น โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่นะครับ วิ่งรถ ไม่ค่อยเยอะนะวันนี้เดี๋ยวผมจอดอาคาร จอด อาคารที่2นะครับ ส่วนข้างหน้าจะเป็นอาคารจอดอาคารที่3นะครับ วันนี้รถน้อย จอดตรงนี้น่าจะโอเค นี่ครับ ก่อนที่จะเข้าที่จอดหรือว่าก่อนที่จะเข้าลานจอดนะครับก็จะมี ที่รปภ.เช็คความปลอดภัยนะครับ เพื่อ สร้างความอุ่นใจให้กับ นักเดินทางให้กับคนที่เข้ามาอาศัย บริการลานจอดนะครับ นี่ครับ บัตรก็ นี่ครับบัตรจอดรถ ประมาณนี้เลยครับผม ดูครับพอเข้ามาในลาน จอดอาคารจอดอันนี้แค่ชั้นเดียวนะครับรถยังเต็มนะครับพื้นที่เต็มพื้นที่เลย แทบที่จะ ไม่มีที่ว่างนะครับต้องวนหาวนจนวิน วนหาที่จอดจนวิน หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ วนหาที่จอดจนหลงทางว่างั้น ครับ นี่เป็นอาคารลานจอด อาคารที่2นะครับชั้น 5เนาะชั้น 5 เดี๋ยวผมจะลองวนไป ฝั่งนู้นก่อนแล้วกัน เพื่อจะมีที่จอด แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแถวๆนี้นะครับเดี๋ยวจะวนลงไปข้างล่างนะครับ ดูครับผม แค่วนก็วินแล้วครับทุกคนทุกท่าน แต่พูดถึงก็จอด แปะอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเรา ก็ควรที่จะ ละเกียร์ว่าง ไว้ให้คนอื่นได้ เลื่อนรถของเราได้นะครับ ยังไม่จอดดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะวนอีกรอบหนึ่ง นี่แหละคำว่าวนจนวินก็อยู่ประมาณนี้แหละครับทุกคน ก่อนอื่นนะครับฝาก FC ทั้ง FC คนไทยและ FC ฝั่งสปป.ลาว กด ไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อส่งกำลังใจให้กับ Khuninn ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะวนลงไปชั้นล่างอีกชั้นหนึ่งเนาะ ชั้นนี้เต็มเต็มแน่นมาก ไม่มีที่ว่างครับ เดี๋ยวผมจะวนไปอีกชั้นหนึ่ง แต่ว่าอีกชั้นหนึ่งนี้มีแน่นอน นี่ครับชั้นนี้เป็นชั้นที่4นะครับชั้น4ชั้น4สามารถจอดได้เช่นกันนะครับรถก็แน่นเหมือนเดิมแน่นเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับคนอื่นก็วนหาที่จอดเหมือนกันกับเรานี่แหละ แล้วแต่ใครจะเจอสถานที่จอดก่อน นะครับประมาณ ขนาดที่จอดนะครับ ยังแน่นขนาดนี้ แล้ว ด้านใน ไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่า จะเป็น แบบไหนนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมสงสัยผมต้องจอด ซ้อนคันแบบนี้แหละ เดี๋ยววนดูอีกรอบหนึ่งก่อน นะครับ นี่คือแค่ อาคารที่2นะครับลานจอดอาคารที่2ยังขนาดนี้นะครับ ผมเห็นแวบๆฝั่งนี้อาจจะโล่งๆอยู่นะ นี่แหละครับโอเคตรงนี้พอได้อยู่ ไม่ค่อยแน่นมาก เนี่ยเดี๋ยวผมจะจอดแปะๆไว้นี่แหละ ใครออกก็ดันรถผมออกกันแล้วกัน นะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเกียร์ว่าง หรือว่าปลดเบรกมือไว้นะครับ นี่ประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม Khuninn_family ฝากทุกคน ฝากทุกท่าน กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปทำงานก่อนเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตข้างในที่ข้างในสนามบินให้ทุกคนทุกท่านได้รับชม ขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจนะครับขอบคุณทุกท่านที่ support สำหรับคลิปนี้คุณอินต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ